ง ลิตเติ้ลสตาร์ส่งรายชื่อด้วย รับสมัครครับลิตเติ้ลสตาร์ส่งรายชื่อด้วย อ้าวสายแรกไปเกียร์พร้อมนะหกสามสองเก้าหนึ่งแปดสองแปดเก้าแปดเก้าสองเบอร์สี่สามหกแปดสามหนึ่งเก้า ป่ะลิตเติ้ลสตาร์จับปิงปองเอารถเข้า มือใหม่ๆป้ายแดงๆครับขวัญใจนะเหี่ยวไปสมัครกันนู่นอยู่หน้าโรงเรียนนู่นเพราะเองไม่เก่งอย่าเข้ามาในสนามเลยเดี๋ยวแออัด แหมนักแข่งหมดสัญญานี่มันหล่อจริงๆนะไอ้นักแข่งที่ว่าสัญญาขาดปีที่แล้วเนี่ย เอ๊ะมันยังไงครับหมอดูครับท่านหมอดูทำไมสัญญามันหมดได้ไงครับ หมอดูอ่ะชี้ปุ้ยชี้ป้ายอย่างเดียวเลยแฮกกูเบื่อชิบหายแล้วเวลาอยู่สองคนก็กระซิบกระซาบน้ำลายเปียกหูกูอยู่เนี่ย แม่ อันนี้ผู้ช่วยเอกไม่ต้องหันไปยิ้ม